เท่ง เถิดเทิง ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร กว่าจะมีวันนี้ เรื่องราวก่อนเข้าวงการที่ไม่มีใครรู้ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร โหงวเฮ้งลูกชาย เผยคลิปพ่อเท่ง เถิดเทิง ทางช่อง YouTube เจนแบททีวี กักตัวอยู่บ้าน ถามประวัติชีวิตก่อนเข้าวงการตลกชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ประวัติพ่อเท่ง เถิดเทิง เท่งเล่าประวัติให้ลูกชายฟังว่า มีพี่น้อง 6 คน ตัวเองเป็นลูกคนที่ 3 พ่อเป็นนักมวย เลิกต่อยมวยแล้วมาทำงานโรงฆ่าสัตว์ ส่วนแม่มีอาชีพแลกข้าว คือตื่นมาตี4ก็ไปซื้อหอมกระเทียมใส่กระบุงหามไป แล้วนั่งรถไปตามหมู่บ้าน ไปแลกข้าวเทใส่กระสอบแบกไปจนรถมารับเอาข้าวไปขาย อาหารการกินสมัยก่อนต้มควาย พ่ออยู่โรงฆ่าสัตว์เขาไม่เอาตีนควายสมองควาย พ่อก็เอากลับบ้าน เอาสมองควายมาผัดเผ็ดอร่อยมาก ตีนควายก็เอามาเผาจนดำเป็นตอตะโก เอาค้อนปอนทุบ จากขาวข้างในก็เอาไปต้มหลายชั่วโมง จากนั้นเอามาหั่นทำต้มยำกินเหมือนเอ็นอ่อน เป็นเมนูหลักของที่บ้าน ครอบครัวส่งให้เรียนได้คนเดียวคือพี่คนโต ส่วนคนอื่นออกป.4 หมด รวมทั้งตัวเองด้วย แค่อ่านออกเขียนได้พอ ที่บ้านมีคณะลิเกของตาเกือบทุกคนในบ้านถูกจับฝึกลิเกกันหมด ฝึกเป็นพระเอกหนักอยู่เป็นปี พอไปเล่นแล้ว เจ้าตัวขอเป็นตัวโจ๊กดีกว่า พระเอกเล่นยาก พอไปบอกทางบ้านโดนด่า แต่เราต้นทุนไม่มีด้วยจะไปซื้อเพชรก็แพง รู้ว่าตัวเองไม่ใช่อย่าไปฝืน โจ๊กหายากเพราะทุกคนอยากเป็นพระเอก พระรอง เป็นเจ้า เป็นตัวโกง พอก็เล่นโจ๊กดี ทีนี้เล่นโจ๊กยาวเลย อาชีพปั่นสามล้อเริ่มตอนป.4 ตั้งแต่ยังไม่ออกโรงเรียน ปั่นเสาร์ถึงอาทิตย์ก่อน ตอนป.1 ถึงป.2 แวะโรงกลึงคุยหาเศษเหล็กเอาไปไอติมเรียงเบอร์ พอป.4 เริ่มปั่นสามล้อ ทำอะไรก็ได้ที่มันได้ตังค์ เช่าสามล้อวันละ 10 บาท ปั่นเที่ยวละ 2 บาท 3 บาท 5 บาท บางถ้าไปไกลๆวันหนึ่งได้ 30 บาท ถือว่าโอเคแล้ว ได้ 25 บาท พอออกป.4 ก็ปั่นสามล้อทุกวัน แต่อาชีพติดตัวคือลิเกมาตั้งแต่ที่บ้านก่อนชีวิตพลิกผันออกจากบ้าน แม่ตามหาปีแรก ก่อนทางบ้านแจ้งเป็นไปแล้ว กว่าจะเป็นเท่ง เถิดเทิง วันนี้ได้ชีวิตตลกดังจะต้องเจออะไรมาบ้างชีวิตจริงยิ่งกว่าละครแค่ไหน รอติดตาม EP 2